สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาถึงเดือนกันยานะครับในเรื่องของความรักนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่จะทยอยลงช่องนะครับก็ตอนนี้ก็จะใกล้จะ 3,000 ซับแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกกำลังใจทุกการติดตามเนาะที่ยังติดตามอยู่แม้ว่าช่วงนี้อาจจะหายไปจากช่องนิดนึงเนาะแต่ก็กลับมาอัพอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาว่างมีโอกาสก็จะรีบกลับมาหาทุกท่านเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับในส่วนของการดูดวงส่วนตัวเนาะก็เนื่องจากว่าโดมีงานประจำแล้วนะครับ ก็ แต่งานเสริมงานช่องอย่างที่โดบอกว่าไม่ได้ทิ้งเพราะฉะนั้นโดก็เลยขออนุญาตจัดอย่างนี้นะครับว่าให้ ในเรื่องของการนัดคิวติดต่อดูดวงส่วนตัวเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนไลน์ด้วยนะในอนาคตเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำวิดีโอแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับให้กับทุกท่านที่ช่องทราบอีกครั้งนะครับว่าใช้ไลน์ไหนนะครับหน้าตาประมาณไหนเนาะแล้วก็ ในส่วนของคิวอย่างที่บอกครับว่าจะมีการจัดใหม่ก็คืออาจจะเป็นการจัดในช่วงเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนาะเนื่องจากว่า ประชากรส่วนใหญ่ <laughs> นะครับก็จะหยุดกันวันเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับเท่าที่ทราบนะ แต่ถ้าใครดู อาจจะว่างวันอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ จัดให้ตามความเหมาะสมละกันแต่ว่าหลักๆก็จะขอปัดไปที่เสาร์อาทิตย์ก่อนเลยนะครับตามนี้นะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาวกรกฎนะครับคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปนะครับหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปและครึ่งแรกเลยนะครับเฟสหลังนะครับโดจะขอว่า จัดให้สำหรับ คนโสดนะครับแล้วก็จะมีไพ่ Oracle 4ใบเนาะ สำหรับชาวกรกฎต้องบอกก่อนนะ เห็นแคปชั่นโดแล้วเนาะ มาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเนาะ ถ้าแปลตามตัวก็บอกแล้วครับว่าฉันจะไม่ไปจากคุณ <laughs> ถ้าแปลตามตัวเลยนะคือเอามาจากเพลงแหละแต่ถามว่ามันเป็นยังไงจริงๆเริ่มจากรอยต่อก่อนนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวสตาร์ขึ้นมาเลย ช่วงนี้เนาะชาวกรกฎค่อนข้าง proud นิดนึง ก่อนหน้านี้เนาะซึ่งอาจจะเป็นช่วงอัดคลิปหรือก่อนหน้านี้นะ ต้องบอกว่า proud มากอะเสน่ห์แรงมากนะครับเสน่ห์ไม่อาจทัดทานเลย มันทำให้ คู่กรณีเนาะหรือไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันยังไงก็บอกโดเนาะ10ถ้วยขึ้นมาเอ้10เหรียญขึ้นมานะครับก็คือเหมือนกับว่ายังจับสังเกตยังดูแล take care ดีอยู่ เพราะเราก็ร้าวรานนะลึกๆอะ่ะ แต่เราจะไม่แสดงออกทาง ความไม่พอใจหรืออะไรก็ตามเนาะที่แบบแฟนอาจจะมีเสน่ห์มาก หรือ อาจจะเป็นตัวแฟนกรกฎชาวกรกฎเห็นตัว ชาวกรกฎเองเนี่ย มีคนที่ เข้ามาจีบเรื่อยๆประมาณนั้นแต่ถามว่าทางนั้นเขาก็ใช่ย่อยนะเขาก็ไม่ได้ใช่ย่อยนะครับเขาก็มีคนที่เข้ามาจีบเขาเหมือนกันแต่เขาเก็บทรง แรงทั้งคู่ หลายๆคู่อ่ะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มีความเปราะบางเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มี แล้วเหมือนปัญหาแต่ปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะได้รับการแก้ไข ซึ่งถามว่าการได้รับการแก้ไขเนี่ยต้องบอกก่อนเลยคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงไตรมาสที่จะถึงนี้นะครับ10ดาบเนาะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบอย่างที่บอกเลยหลายๆคู่ปัญหาหลายๆอย่างอะที่มันเรื้อรังมานานต้องบอกก่อนเลยว่าจะได้รับการแก้ไขนะครับ เพราะอะไรในช่วงภาพรวมไตรมาสนี้เนาะเป็นยังไงบ้าง The Wheel of Fortune แล้วขึ้นมาแบบเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้คือถามว่ากลับมาหนักแน่นกันไหมใช่กลับมาหนักแน่นแต่มันเหมือนกับว่าการกลับมาหนักแน่นน่ะมันเหมือนกับว่าจะถืออยู่แค่มือเดียวอ่ะ ถืออยู่แค่มือเดียว <laughs> ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะคิดว่าน่าจะกลับมาหนักแน่นมากขึ้นแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะโดมีความรู้สึกว่า ลึกๆก็คาดหวังว่าให้เขาอ่ะ หนักแน่นได้ตลอดรอดฝั่งเนาะ แต่ถามว่าในการที่ระหว่างที่รอในเรื่องของความชัดเจนหรือเรื่องอะไรก็ตามเนาะต้องบอกก่อนว่า ฉันก็จะไม่ไปนะ อย่างที่บอกเลยว่าเหมือนแคปชั่นเลยฉันจะไม่ไปจากคุณ ปักหลักปักธงเลยนะครับ บางคู่ต้องบอกก่อนว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะได้รับการแก้ไขในช่วง ไตรมาสนี้นะครับบางคู่ต้องบอกก่อนเลยนะ happy มากเลยมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานด้วย จะบอกนะว่าช่วงไหน มาดูรายละเอียดเนาะ อย่างแรกก่อนเลยในระยะแรกเนี่ยช่วงกรกฎาเป็นน่าจะเป็นเกือบทุกราศีเกือบทุกคู่แหละครับเป็นในช่วงของการแก้ไขปัญหา แต่โดดเด่นมากของสำหรับชาวกรกฎอาจจะมีการเฉลิมฉลองหรืออะไรบางอย่างเนาะ ในคู่ที่ไม่ปกติต้องบอกก่อนนะมีในเรื่องของ third party <laughs> แต่ถามว่า แม้โจจะตีความว่าเป็น third party บางคู่บางกรณีเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าในการที่เป็น third party มันเหมือนกับ คนที่นำความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งเข้ามา ซึ่งบางทีอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนด้วยนะ อาจจะมาในรูปแบบของ friend with benefit ต้องบอกแบบนี้เลย แต่ ก็ไม่ได้ทำให้ ชาวกรกฎรู้สึกหนักอกหนักใจ แม้ว่าบางทีจะมีความดื้อดึงหรืออะไรบางอย่างเนาะที่อาจจะแสดงให้ออกให้เห็นในช่วง ไตรมาสนี้นะครับแต่จะไม่ได้ รุนแรงเพราะอะไรมันเหมือนกับว่าเขาก็ ถ้าไพ่เกิดสลับกันยังไงอย่างที่โดบอกเนาะ เพราะโดมีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเขาก็ตกลงกับตัวเองได้แล้วว่าสุดท้ายแล้วอะ เขาจะทำให้มันถูกต้อง เขาจะอยู่กับตัวจริงเท่านั้น ประมาณนี้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันเหมือนตกลงอะไรร่วมกันได้อะ ตกลงว่าอีกคนนึงจะอยู่อีกคนนึงจะไปอีกคนนึงจะไม่อยู่อีกคนนึง จะต้องไปอะไรเงี้ย เหมือนจะตกลงยอมความกันได้นะ ไม่มีการปะทะ ไม่มีการปะทะเลย จริงๆ ไอคนที่ดื้อถามว่าคนที่ดื้อในคู่ที่ปกติเนาะในคนที่ดื้อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีความดื้อของเขาเหมือนเดิมนะ ดื้อยังไงก็อย่างนั้น เสมอต้นเสมอปลายนะครับต้องบอกก่อนเลย แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าก็จะตกลงแล้วก็ก็คนนี้แหละที่ทนเราได้ที่สุดที่อยู่ทนหรืออยู่ทนและทนอยู่ได้ดีที่สุดแต่ในช่วงสิงหาเนาะ happy มาก ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แน่นอน บางคู่ต้องบอกก่อนว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการมีบุตรมีลูกเนาะ หรือ plan ไว้ว่าอยากมี ในคู่ที่ระดับเลเวลสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการหึงหวงอะไรอ่ะยังมีอยู่นะ เพราะด้วยความที่เขาเป็นเด็ก เพราะอาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งในที่นี้เป็นเด็ก สดใส alert ร่าเริงมีปัญหาอะไรก็จะซุกซุกไว้ และทำให้มันเป็นเรื่องปกติ เกเรทะเลทลายแบบว่าไม่ดูแล หรือบางทีมันเป็นความดื้อความเอาแต่ใจ แต่ ก็ จะทำให้มันร่าเริงทำให้มันสดใส หรือดีกว่านั้นอีกนะเขาก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ แม้ว่าการ take care จะอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเด็กๆอ่ะ หรือบางทีแบบ จน หรืออาจจะเป็นตัวชาวกรกฎเองด้วยนะ อย่างที่โดบอกเนาะไพ่อาจจะสลับกัน แต่ถ้าน้ำหนักเนี่ยจะให้ที่ชาวกรกฎชาวกรกฎอาจจะใช้ความสดใสเขาว่าแล้วกันโดให้ไว้อย่างนี้ ชาวกรกฎจะให้ความสดใสความติดอะไรบางอย่างเขาว่า จะไม่ทำให้มันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับแม้ว่าบางทีมันก็จะมีปัญหาอะไรบ้าง แต่ช่วง กันยาเนาะต้องระวังนิดนึงคือ อย่างที่บอกอะว่า แรกๆอะเราสดใสได้แต่พอหลังๆเข้าถ้าเกิดมันหนักๆเข้าอันนี้อาจมีการปะทะหรือการมีปากเสียง ต้องระวังดีๆนะ แต่ถามว่าการมีปากเสียงนี่คือหนึ่งไม่อยากให้คุณดื้อ ไม่อยากให้ฝั่งที่เป็นเด็กก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้าในช่วงกรกฎาก่อนหน้านี้ในช่วงสิงหา คือถ้ามีการดื้ออะไรนะ ก็ปรามแหละเพื่อให้อะไรคาดหวังในเรื่องของการกลับมาเป็นบ้านเป็นครอบครัว จะเกเรทะเลอะไรไม่รู้ฉันไม่ซีแต่สุดท้ายแล้วต้องกลับมาเป็นครอบครัวกันให้ได้นี่คือการปักหลักปักธงนะครับของ น่าจะเป็นตัวฝั่งชาวกรกฎด้วยนะครับ เพราะแรกๆคือเราพยายามแล้วไงพยายามที่จะทำให้บ้านเย็นอะไม่อยากให้บ้านร้อนเลย แต่ในเมื่อ มันเย็นไม่ได้เนาะ ก็อาจจะมีบ้าง ก็อาจจะ เนาะไม่เติมคิดเอาเองเลยนะครับประมาณนั้น อ่ะ ในช่วง ต่อไปเนาะเป็นของแฟนเนาะ ในช่วง3เดือนนี้แฟนเป็นยังไงบ้างเนาะ แฟนหรือคู่กรณีนะอย่างที่บอกเลยว่า ช่วง กรกฎา ไม่ไป แม้ว่าทั้งคู่ที่ปกติและไม่ปกตินะ สุดท้ายแล้วก็ยังเลือกตัวจริงอ่ะถ้าชาวกรกฎเป็นตัวจริงนะต้องบอกก่อน คือถ้าชาวกรกฎเป็นตัวจริงเนี่ยสุดท้ายก็เลือกครับเพราะอะไร เหมือนเขาตกผลึกได้แล้วว่าคนนี้แหละที่ รับข้อดีข้อเสียเราได้ดีที่สุดแต่จริงๆมันก็ควรจะ สร้างสิ่งดีๆให้มากกว่าข้อเสียถูกไหม <laughs> จริงอยู่มนุษย์เรามันไม่สมบูรณ์แบบแต่คุณก็แสดงออกในแง่มุมที่ดีก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง ทำให้มันเป็น เรื่อง toxic ในบ้าน โดยเฉพาะช่วง สิงหา อย่างที่บอกเลยคนในที่นี้ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ทำตัวเป็นเด็กนะหรือเป็นความหึงหวงอะไรเกินเหตุเนาะ ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยแต่ปัญหาการอยู่ร่วมกันเนี่ย คู่ปกติยังดูแล take care ได้อยู่แต่คู่ที่มีปัญหากันเนี่ยก็ต้องบอกว่าความหึงหวงมาแรงนะ หวงทำไมก่อน ถ้าเป็นคนที่ทำความสัมพันธ์แทรกเข้ามาคุณจะหวงทำไมก่อน แต่ถ้าสลับกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาหวงคุณนะเขาหวงคุณมากนะครับไม่อยากให้คุณไปจี้จะหรืออะไร จี้จะหรืออะไรอะไรกับใครมากอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะไม่อยากให้แบบ ไปวุ่นวืออะไรกับใครมากอ่ะ เพราะอะไร เขาเป็นโลกทั้งใบอ่ะเขามองว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะ ไม่มีคุณแล้วก็อยู่ยังไงอะถามก่อน เขาจะยอมคุณเลยนะแม้ว่าอย่างที่บอกเนาะชาวกรกฎอาจจะสร้างเรื่อง ที่นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบกุเรื่องขึ้นมาทะเลาะอะไรไม่ใช่นะเหมือนกับว่า สร้างดราม่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งดราม่าบางทีมันอาจจะมาจากเขาหรือมันเป็นความเข้าใจผิดในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะเพราะอย่างที่บอกเลยว่า พอเราเป็นเด็กแล้วก็อันนี้เนาะไม่ฟังไง การสื่อสารก็เลยเป็นเหตุได้เหมือนกัน แต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลเนาะเขายัง ในขณะที่เขารักคุณเขาก็พยายามรักตัวเองและพยายามเติบโตในความสัมพันธ์ด้วยพยายามทำให้มันเต็มที่แม้ว่าบางทีจะไม่ได้ถูกใจคุณ 100% หรอกแต่ถามว่าเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะครับ ประมาณนั้น ภาพรวมนะ ดูเห็นเลยว่ามีคนห่วง พบคนหึงหนึ่งอัตราครับ แฟนของชาว ต้องแบบนี้เนาะแฟนของชาวกรกฎนะครับหรือคู่กรณีของชาวกรกฎเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาห่วงมากเลย ห่วงจริงๆ <laughs> ห่วงมากๆห่วงจริงๆห่วงจนไม่ อยากเสียคุณไปอ่ะ ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีการแบบว่า เลิกกันไปแล้วกลับมาคบกันนะมันเหมือนกับว่ารอบเนี้ยเขาจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเลย ผิดหูผิดตาเลย แต่ในคู่ที่ แบบ ไม่ปกติในความสัมพันธ์เนาะต้องบอกก่อนเลยว่า ระวังนิดนึงนะ ระวังนิดนึง ที่จะไปทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งท้อง หรือทำให้มีประเด็นในเรื่องของลูกหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเป็นประเด็นด้วย ต้องระวัง โดยถ้าเกิดว่าชาวกรกฎกับแฟนกับคู่กรณีเป็นตัวจริงเนาะของกันและกัน ก็โอเค อยากมีก็มี แล้วก็ทำให้มันถูกต้องนะครับ ในหลายๆคู่โดยเห็นในเรื่องของการมั่นหมายด้วย ต้องบอกก่อนเลย มีแน่ๆ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่ว่ามีการมั่นหมายหรือตกลงปลงใจละอยากมีบุตรอยากมีลูกอยากอะไรดูแล take care อะไร โอเค เอาเลย พร้อม นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างตกลงกันดีแล้วประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะคนโสดบ้างนะคนโสดสนิทตัวมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ช่วงนี้เหมือนโฟกัสอยู่กับครอบครัวเนาะครอบครัวในที่นี้คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือคนในบ้านน่ะที่คุณต้องดูแลรับผิดชอบ ในใจอ่ะคุณก็ยังติดอะไรบางอย่างเนาะ ติดอะไรบางอย่างกับการที่แบบจะมีใครสักคนเข้ามาจีบถ้าเกิดมีการ เข้ามาจีบคุณนะ โอ้คุณอยากไปเร็วมากเลย <laughs> คุณ ไม่รู้ว่าเหงาหรืออะไรนะแต่คุณอยากคุณไปเร็วมากอ่ะคุณไปเร็วในที่นี้หมายถึงว่า ผลีผลามในเรื่องของการที่พัฒนาความสัมพันธ์เร็วไปนิดนึง ซึ่งไม่อยากให้ทำเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดไปแบบ พลาดในเรื่องของการมีเซ็กไปเนาะ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ มี ติดลูกขึ้นมาเลยนะลูกติดขึ้นมาเลยนะครับบอกเลยมีการท้องแน่นอนอะเอาง่ายๆเลย ชัดมากอะ ไม่อยากให้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนาะ จะให้ตัวให้ใจอะไรใครไปเนี่ยคิดดีๆนะครับ เพราะ ถ้าให้ไปแล้วคือ มีลูกเลยอะ หรือในอีกกรณีนึงนะคุณอาจจะเจอลักษณะของการที่อ่ะนั่นแหละ พ่อไม่ไม่ อาจจะมีภาระเรื่องบุตรเรื่องลูกที่เขาอาจจะพัวพันเข้ามาด้วยนะ ถ้ารับผิดชอบไหวก็โอเคหรือตกลงกันแล้วก็โอเคแต่ไม่อยากให้ตกลงอะไรในช่วงกันยา เพราะอะไรมันเหมือนกับว่า ปัญหาที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้เนาะ เรื่องของการไม่ถูกใจหรือไม่ถูกจริตอะไรสักอย่างของคุณอะ มันจะกลับมานะครับมันจะกลับมาต้องบอกก่อนเลย ถ้าจะพัฒนาเหรอ ก่อนเข้ากันยาอาจจะดีกว่า เพราะมันเหมือนมีการแสดงออกที่ค่อนข้างชัดนะครับว่าเขาไม่อยากให้คุณไปไหน เขาไม่อยากให้คุณไปไหนเลย ไม่อยากให้ไปไหนทั้งนั้นเลย แม้ว่า จะ บางคู่อาจจะเจอในเรื่องของ ไม่ใช่บางคู่บางคนอาจจะเจอภาวะการที่ดื้อดึงใส่กันเนาะในช่วงแรกๆของการที่จะรุกหนักจีบเร็วอะไรกันอย่างเงี้ยแต่คาดหวังในเรื่องของการมีครอบครัวนะครับ ถ้าระวังนิดนึงนะ อีกกรณีเนี้ยไม่ค่อยอยากให้เจอเลย คืออะไรรู้ปะ การที่มีครอบครัวแล้วยังมาจีบเราอะ <laughs> มีครอบครัวแล้วยังมาจีบเราแล้วคุณก็ทู่ซี้ไปกับเขาด้วยนะ <laughs> โอ้ตาย <laughs> โอ้ตายแล้ว แล้วอาจจะพลาดมีลูกขึ้นมาได้เลยนะ ยาวเลยนะรอบเนี้ยบอกก่อนโสดที่มีคนเก่าเนาะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ยมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณไม่รับเข้ามาแล้วนะครับเหมือนคุณไม่รับเข้ามาเพราะน่าจะไปรู้ความจริงว่าเขาอาจจะ มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว หรือ อาจจะด้วยภาระเรื่องบุตรเรื่องลูกเนาะที่ยังต้องกลับมาแต่ถามว่าการกลับมารอบเนี้ย คุณก็สับสนในใจเนาะ ว่าจะกลับมาแล้วก็จะทะเลาะกันเหมือนเดิมป่ะ เพราะมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ก็ต้องตกลงกันให้ได้ก่อนนะ แต่ถามว่าเขากลับมา ถ้ากลับมาเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนเขาจะทำเขามีความพยายามมากขึ้นนะ เขามีความพยายามมากขึ้นมากขึ้นมาเอามากๆเลย ที่กลับมาแล้วดูทรงดีสุดภาพรวมของ ราศีเนาะ มีใครบ้าง ชาวธาตุดินชาว ธาตุดินเนาะมังกรพฤษภกันเด่นมากเลย ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกอาจจะต้องดูดีๆนะ ทางในส่วนของคนโสดเนาะ ชาวธาตุไฟไม่ค่อยเด่น เหมือนชาวธาตุไฟกับชาวธาตุน้ำบางคนน่ะ ไม่ค่อยอยากให้รับเข้ามาแต่ถ้าเป็นชาวธาตุดินนะรับเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะเนาะโอเครับมาได้นะครับไม่ติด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  อ่ะมาดูกันนะ ไพ่เอาเราขึ้นนะครับ4ใบนะครับพอดีว่ายังไม่สับขอโทษที โอเคAdventure ใบแรกก่อนเลย Adventure สำหรับคนโสดและคนมีคู่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าหาเวลา เดินทางด้วยกันเนาะสำหรับคนมีคู่คนโสดอาจจะต้องเปิดใจอะไรรับสิ่งใหม่ๆหรือเป็นการเรียนรู้ออกไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆบ้าง ไม่อยากให้เลือกคนไทยเดิมๆกลับเข้ามาในชีวิต คนไทยเดิมๆนะไม่ใช่คนเดิม คนเดิมอ่ะถ้าเกิดเป็นไทป์ใหม่ๆที่แบบเขาเปลี่ยนไปคุยกันแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนไปอันนี้ก็อาจจะพิจารณาเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเดิมๆอันนี้ไม่ต้องรับเข้ามาแล้วนะครับ เพราะเหมือนกับว่าคุณเหมือนคุณจะ หนังม้วนเดิมอ่ะหนังซ้ำ ประมาณนั้นเลยนะครับ New experience and possibility ใช่ possibility นะครับ New experience and possibility เนาะ เหมือนต้องพากันไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆเนาะสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ย การเริ่มต้นใหม่น่าจะมาแล้วล่ะ บางคนอ่ะแผนในเรื่องบ้านด้วยกันเนาะ บางคนแผนในเรื่องของการมีลูกร่วมกันบางคน คิดในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี สำหรับคนโสดเนี่ย การรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนาะ ขอให้คุณมั่นใจว่า อยากให้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของคุณนะ ก่อนที่คุณจะรับเข้ามา ไม่อยากให้รีบแบบ ใช้ตัวเข้าแลกอ่ะไม่คุ้มกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวัง แล้วคุณมานั่งเสียใจทีหลังมันก็ไม่แฟร์กับคุณเท่าไหร่เลยนะ โดยที่คุณก็สร้างปัญหานี้ให้กับตัวคุณเองนะถ้าคุณเลือกที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้นนะครับ laughter หัวเราะ ตามไพ่เลยมีความสุขบ้างครับสำหรับคนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าการอยู่ด้วยกันเนาะมันสร้างความสุขสร้าง energy อะไรดีๆให้กันน่ะ ก็ดีเนาะก็ดีนะ ปัญหาหลายๆอย่างก็เหมือนจะค่อยๆเคลียร์นะครับค่อยๆเคลียร์ค่อยๆชัดขึ้น สำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าไม่มีความสุขก็ การที่แบบคนเข้ามาเนี่ยอยากให้ประชดตัวคุณเองด้วยการ ใช้ชีวิตให้มีความสุขอะ มีความสุขโดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเข้าแลก เข้าใจใช่ไหมครับคือเหมือนกับว่าอยากให้คุณมีความสุขในแบบที่แบบ อยู่กับครอบครัว ทำอะไรที่ไม่เคยทำ ทำในเรื่องดีๆแล้วมันสร้างเสียงหัวเราะให้เรา ดูหนัง ฟังเพลง อยู่กับสิ่งที่ชอบ อยู่กับสิ่งที่ชอบนะ ที่เป็น งานอดิเรกเป็น hobby อะไรของคุณนะ อยู่ได้เลยนะครับ Be in service อันที่จริงมันเป็นในเรื่องของการให้โอกาสกัน มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ การไม่ไปจากกันและการมองเห็นอนาคตร่วมกันอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณให้โอกาส ก่อนหน้านี้เนาะสำหรับคนมีคู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของการที่แบบไม่ดูแล take care ไม่เอาอกเอาใจหรือบางทีมันมีปัญหาในเรื่องของอีกคนนึงแทรกเข้ามาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเคลียร์กันให้เสร็จนะครับไตรมาสเนี้ยแล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่อยากให้ลงตัวลงใจเยอะนะ ลงแบบพอดีพอดีแล้วดู feedback กลับมา ค่อยเพิ่ม โดต้องบอกก่อนนะโดเคย โดชอบเล่นเกมออนไลน์ที่แบบ โป๊กเกอร์ดัมมี่ของ Facebook อะเนาะสมัยนั้นอะเนาะ มันมีนะ กำลังจะตีต่างอะไรบางอย่างให้ดูคือ เหมือน การเพิ่มระดับ ความสัมพันธ์แต่ยังไม่ได้พัฒนานะ การ transfer ความสัมพันธ์ยัง ใจเย็นๆก็คือว่า <laughs> อยากให้คุณค่อยๆเพิ่มดีกรี ใช้คำว่าเพิ่มดีกรีเหมือนกับเราวางเงินกองกลางเพิ่ม คุณสามารถถือไพ่ในมือ ที่เป็นไพ่แห่งชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณได้นะครับ และดูการ feedback ของการที่พอเราเกทับไปเท่านี้ แล้วเราเพิ่มตังกองกลางเพิ่มการเกทับเข้าไปในเรื่องความสัมพันธ์ ผลที่ตอบรับกลับมาเขาเป็นยังไงถ้าเกิดว่าผลที่ตอบรับกลับมามันไม่คุ้มค่าคุ้มทุนกับสิ่งที่คุณลงทุนไปถอนตัวกลับมาทันนะครับ ไม่ต้องรอจน final นะครับ final สิ้นสุดของการที่แบบเราลงทุนไปเราหมดทั้งตัวหมดทั้งใจหมดทั้งความรู้สึกไปแล้วอะแล้วมันถอนกลับมาไม่ทันอะ แค่เพิ่มก็พอแต่ถ้าเขามา เขาเกทับบ้างในแบบที่เวอร์ชั่นที่แบบคุณยอมรับไม่ได้คุณถอนเกมนี้ออกได้เลยนะครับ คุณถอดถอนใจออกมาได้เลย โดยที่คุณจะไม่เสียอะไรมากเลย ประมาณนั้นขอบคุณนะครับสำหรับ ชาวกรกฎเนาะขอให้โชคดีในเรื่องของความรักนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีนะครับสู้ๆนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ